หมายความว่า ข่อยเป็นเมียพ่อหมอละติ
แต่กูไม่ได้สมยอมเว้ย
เอา ว่าวมาหมา ได้ข่อยแล้วสิบ่รับผิดชอบบ่ฮะ ของจังซี่ ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังดอก ข่อยเสนอขันพ่อหมอบ่สนองเรื่องมันก็บ่เกิดดอก
แม่นแล้ว ลูกกูเป็นแม่ยิ่ง เสียทั้งเงินทั้งรอง เรื่องแบบนี้พอกำนันต้องตัดสิน
เอาจังสิ พอหมอเป็นผัวอีลำเจียก็แล้วกัน
ฮะ กูนี่นะ
เออวุ่นวายอีหลีซุ่มหานี่ เมื่อ
คือแม่มึงคักนี่
หัวขา มาขึ้นผสมยอมแมนบอ ปัดเทือนี่ ต้องยอมแล้วล่ะ